น้องเต้ยทำอะไรอยู่คะ
ปลา
ปลาแล้วปลากินอะไร
แขน
อ๋อปลากินขนมอ๋อน้องเต้ยโยนขนมไปปลาอ๋อปลากินใหญ่เลย ปลาเยอะไหมลูก
เยอะ
เยอะ
ปลาปลา
มีมดไหมน้องน้องมีมดไหม
โอ้
มีมดยืนดีๆหนีเอาหนีหนี
โอ้โอ้
เอาหนีหนีไปไหน ฮะหนีมดไปไหน หนีไปไหนอะลูก มดเยอะเหรอลูก น้องเต้ยทำอะไรนี่ลูก
ปลาปลา
อ๋อที่ปลาปลา
ก็ได้ ก็ได้
อะไรนะคะ
ก็ได้
อะไรอะลูก
ก็ได้
มดกัดเต้ยเหรอ
ก็ได้
กัดตรงไหนอะลูก
ก็ได้
ไปไหนน้องไปไหน
ก็ได้
เต้ยไปไหนคะ
ก็ได้ ก็ได้
อะไรนะลูก
ก็ได้
อะไรนะ
ก็ได้
กัดเต้ย ไหนอะในเชี่ยนะตุนดูที่มดกัดตรงไหนอะลูก
ก็ได้ ก็ได้
ของเต้ยของเต้ยอ๋อรู้แล้วอะไรไปนะตุนหาให้
ก็ได้ ใช่ ใช่
อันนี้ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่อ๋อไป
ไป ไปใช่
ของเต้ย บายบายก่อนบอกแค่นี้นะคะน้องเต้ยแค่นี้หันมานี่ก่อนให้ยิ้มหวานทางนี้ก่อน เต้ยหันมายิ้มหวานก่อน ไหนยิ้มหวานก่อนเร็วยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้แม่ตั๊กเออยักคิ้วด้วยลูกยักคิ้ว ยักคิ้วอีกทางนี้ยักคิ้วทางนี้ก่อนน้อง ยักคิ้วยักคิ้วก่อนเออเก่ง